เรื่องสื่อเมื่อวานนะพี่หนึ่งเขาติดต่อมาสักพักหนึ่งแล้วพี่เขาจะทำสารคดีเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ แล้วหนูบอกเลยว่าไม่ว่าจะทำเป็นหนังสือทำเป็นหนังที่สร้างรายได้นะ ไม่ว่าจะทำเป็นหนังสือขายที่สร้างรายได้ได้แล้ว ให้ส่วนแบ่งหนูนะหรือว่าจะสร้างเป็นหนังเป็นภาพยนตร์เป็นละครเป็นอะไรก็ตามที่เอาไปสร้างรายได้แล้วแม่จะต้องได้ส่วนแบ่งหนูก็ไม่เอาหนูเคยบอกไปแล้วว่าหนูก็ไม่เอาแล้วทีเนี้ยเขาต้องการที่จะทำสารคดีเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ที่คดีก็ยังไม่จบนะ ศาลชั้นอุทธรณ์ก็ยังไม่ตัดสินอุทธรณ์ก็ยังไม่มา แล้วจะมาฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรกับหนูนะ ครอบครัวชมพู่หรือว่าตัวแม่สาเองจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้ นะ แล้วสังคมจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้จากสิ่งที่คุณทำ คือแม่สามองว่ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะคะที่เราจะต้อง ไปทำให้เขา นอกจากตอกย้ำเราเพิ่มมากขึ้นแล้วนะ เราไม่ได้ประโยชน์อะไรด้วยเสียเวลาทำมาหากินด้วย เสียความสุขส่วนตัวเราด้วย นะ ที่จะต้องมานั่งตอบคำถามอะไรที่เราไม่ได้อยากรื้อฟื้น แม่สาไม่พูดถึงว่าน้องไปตายบนเขายังไงใครเป็นคนทำอันนี้น่าจะเป็นยังไงแม่สาเลิกวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าเลิกวิเคราะห์แล้วนะคะเกี่ยวกับการจากไปของน้องนะ พูดดีๆคุมสติดีๆ บ้าฉันไม่ได้สติแตกแล้วเดี๋ยวฉันบล็อกเธอเลยไอ้เจ้าพงษ์ฮะ ฉันไม่ใช่คนเสียสตินะ